เอ้ยทำได้เขารถขายแล้ว จบ ปีปี
ไปแล้ว
โอ้
ดูดูมันทำดูมันทำ
ต่อเท่าไหร่เนี่ย
เอาเอ่อน้องเหียวคี เอาน้องเหียวคีพี่แพนมาเป็นไอ้เน็ตตะกร้อนะคะคืออะไรนี่ โอ้
นี่แกจะเอารถไปถมคาเนี่ยยังเทปนี้ก่อนเลย
ก็ยังงงอยู่นี่ คืออะไร
ยังไง
เออ โอ้ย
เอาขายเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่
โอ้พอพอพอแล้วแต่ได้อีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้พี่แพนจะมาทำคลิปอำลาน้องเหียวคีครั้งสุดท้าย คันนี้เป็นรถอ่าแบบ คันโปรดพี่แพนเลยนะคะ เป็นรถคันเดียวคันแรกเลยอ่าที่พี่แพนใฝ่ฝันแล้วก็ทำมา จริงๆจะบอกเลยว่าคันนี้ทำหมดไปประมาณ
เจ็ดแสนบาท
สามหมื่นกว่าบาท
อืม
อ่านี่คือตามตรงเลย ไม่ไม่แบบพูดเวอร์ไม่พูดนี่เลยคือตามจริงเลย
ทำอะไรบ้างพี่
อ่าตอนแรกจะเป็นอ่าคือตั้งแต่ทำคลิปมาเลยคันนี้ตั้งแต่ทำคลิปแรกๆน้องเหี่ยวคีแต่ก่อนเป็นสี
เขียว
สีเขียวอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนชุดสีเป็นสีเขียวโลเป็นสีอะไรวะแต่ก่อน
ดำหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
สีเขียวหมดเลยไม่ใช่หมดเลย
ใช่ไหมโลสีเขียวไหม
ไม่รู้พี่จำไม่ได้
แดงหรือเปล่า อมอม อมอมแต่ก่อนมันเป็นโลสีเขียวหรือสีแดงโลสีแดงใช่เหรอไอ้สีชมพู
เออใช่ใช่
เออใช่ใช่ในคลิปอาจจะเป็นสีชมพูนะคะ ก็ ก็พี่แพนเหมือนเอ่ออยากเปลี่ยนใหม่เออก็จะเป็นแบบว่าเปลี่ยนชุดสีใหม่อีกก็จะเป็นสีแดงก็คือเปลี่ยนมาเรื่อยๆ แล้วก็ คือเราเราขับมันมาทำคลิปมาออกหลายคลิปมากคันเนี้ย แต่ทีนี้ลูกค้ามาที่ร้าน อยากได้ คือน้องเข้ามาในร้านปุ๊บก็มาชี้บอกเลยว่าแม่ อยากได้คันนี้เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นรถแต่งนะมันมันเป็นรถซิ่งนะอะไรเงี้ยแบบว่า คือคันนี้ลูกห้าเจ็ด เพราะว่ารถรถพวกนี้ก็คือบอกไว้ก่อนมันเปลี่ยนท่อเดิมไม่ได้นะคะ มันต้องใส่ท่อ ท่อแต่งใช่ไหม
แล้วแล้วมันจะร้อนลาดทำให้เครื่องกระจายได้
อ๋อ จะประมาณนั้นคือมันมีเหตุผลของ
แรงอัดมันเยอะ
ใช่ที่ต้องใส่ท่อแบบนี้แล้วก็ถึงใส่ท่อไหนมันก็ดังเหมือนเดิมเพราะว่าลูกมันใหญ่นะคะ ก็เห็นน้องเขาอยากได้ก็ทำความเข้าใจแล้วเนาะว่า มันเป็นรถซิ่งอ่าแต่คุ้มแน่นอนคันนี้คุ้ม อ่าอาจจะไม่เหมือน
เขาบอกว่าห้าโลเขาบอกว่าห้าโลพอพายไปถึงเจ็ดโลปุ๊บไม่เจ็ดโลไปจบหนึ่งสิบโล
แอดมินแพมขี้โมอีกแล้ว
น้ำน้ำมา
ตกปลาเลย น้ำไม่แรงอ่ะ
แอดมินแพมขี้โมแอดมินแพมขี้โมพูดไปเรื่อย
เราไม่ได้ขายหรอก พูดดังด้วยนะ อ่ะต่อต่อตะโกนตะโกนแข่งกันไป คนเยอะนี่แหละเออ ก็นี่แหละเป็นรถคันโปรดของพี่แพนเลยก็เห็นน้องอยากได้เราก็ คือ เราเห็นคนที่ชอบรถเหมือนเราอะเนาะเราก็อดให้ไม่ได้จริงขาดขาดทุนนะคะคันนี้จะมาว่าเราขายเอากำไรไม่ใช่คันนี้คือขาดทุนเลยตีไปกับราคารถหมดประมาณเกือบห้าหมื่นอ่ะบอกเลยเกือบห้าหมื่นเลย คือได้คันนี้ก็คือคุ้มโอ้บางท่านในเช่าบอกอยู่
โอ้เป็นคีโม เฮ้ยเงียบน้อยไม่ได้ถ่ายคลิปหรอก
พูดก่อน พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพี่แพนจะ อ่านำรถคันนี้นำส่งลูกค้านะคะที่อำเภอลำปลายมาศใช่ไหม เอ๊ะส่งลำปลายมาศ
เฮ้ยใช่เลยมาแต่บุญมี
ใช่ไหมอ่า ฟังเสียงดิ
เบรกไม่อยู่ว่ะแต่ว่าตรงนี้แหละเบรก
โอ้
จะทราบฟังเสียงกันสุดท้ายนะพี่
พอเวลาเข้าหมู่บ้าน
แค่นี้กัน
โอ้
ลงแข่งงานพันนี้ได้เลย
ก็เอาง่ายๆไม่ได้นะเองได้ไม่ต้องขายหรอกเนาะ
ไม่ใช่พี่ ไม่ต้องขายพี่เครื่องเงียบ
ขายเลยขายขาย
สงสารเลยเสียดายพี่เสียดายเครื่อง
เออเสียดายเนาะไม่ขายแล้วไม่ขายแล้วงั้นเอาไปเอาเก็บ
เสียดายเครื่อง พี่พี่เสียดายเสียดายเครื่องไม่ใช่อะไรหรอก
เพราะอันนี้เขามัดจำไว้แล้ว
เสียดายเครื่องนะพี่อาร์มเนาะ เสียดายเครื่อง เอ้ยอย่า
อ่า แต่อันนี้ทำโอ้คุ้มคุ้มคือใครบอกไม่คุ้มนี่คือแบบ โอ้เล่นไม่เคยเล่นรถแน่นอนใช่ไหมคันนี้คือขายถูกมาก
ใช่พี่ ใช่
คือครึ่งของครึ่งของครึ่งราคาที่ทำมาเลยเออ
แค่อาเจ็ดก็ทำไปเกือบ
เออ ไม่เชื่อหรอกว่าใครใช่ใครจะทำแบบนี้ได้ไม่มีไม่มีราคานี้ไม่มีถือว่าน้องโคตรคุ้ม
สามหมื่นแล้วมั้งพี่
คือถ้า เอาคือถ้าคนไม่รักรถเอาไปขายต่อก็ยังได้เลย เออแต่อันนี้ก็คือถ้ารักรถจริงจะจะดูแลคันนี้อย่างดีเสียงดีอะไรดีดีหมดทุกอย่างแต่จะไม่มีจะไม่มีเบรกนี้นะคะจะเป็นเบรกเบรกหลังแทนส่วนมากเขาก็จะใช้เบรกหลังกันเนาะ
ต้องไล่เบรกนะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวให้บุญมีเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเราจะดูแลน้องเหี่ยวคีเป็นครั้งสุดท้าย เออเดี๋ยวเราจะดูแลน้องเหี่ยวคีเป็นครั้งสุดท้ายเดี๋ยวบุญมีจัดให้พี่หน่อยนะ
ได้พี่
ด้วยน้ำยา
ซุปเปอร์แบ็คและ
เออ
ซันไล
เออ <laughs> ซันไลไปเขาได้ค่าโฆษณาไหมซันไลเนี่ย
ไม่ได้พี่
ไม่ได้ <laughs> โอเคอาจัดให้หน่อยจัดให้หน่อยทำความสะอาดดีๆเช็ดดีๆอ่ะเช็ดทำความสะอาดเดี๋ยวจะได้นำส่งลูกค้าแบบอย่างภาคภูมิใจเรา
ได้พี่ได้ ภาคภูมิใจ
สร้างมันมากับมือแล้วก็เราก็ ขายมันกับมือจริงๆเราก็ไม่ได้อยากขายหรอกแต่ว่าเห็นน้องไม่อยากได้เนาะ
ใช่
เป็นอ่ะเป็นเองเองจะอยากได้ไหมอ่ะเองจะอยากได้
อยากได้พี่
เองจะอยากได้เวฟที่อ่าเดิมๆหรือว่าเองจะเลือกคันนี้เลยถ้าสมมติราคาเท่ากัน
ผมเลือกคันนี้ เพราะลูกมันใหญ่แล้วเครื่องจบ
เออ
จบพี่เครื่องเงียบกิ๊บ
คันนี้คือตำนานในตำนานเลย ก็ซื้อไปก็ ขออย่างเดียวอย่าเปลี่ยนชื่อมันแล้วกัน <laughs> นะ
ใช่พี่
อ่าตั้งไปเป็นเหมียวขี่ทำสติกเกอร์ติดไปเลยว่าน้องเหมียวขี่
ทำทำเคียวก็ได้
อ่ามีสติกเกอร์แล้วแต่ด้าติดแล้วก็คือเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะคะไป เพราะว่าโอ้อันนี้แบบสวยสวยมาก คืออันนี้ก็ใหม่มาดูมาดู ดูอะเอาอีกอย่างนี้เป็นมันมัน นี่นี่ อันนี้คือซื้อใหม่หมดเลย ใหม่หมด โลใหม่หมดเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยสักขัดสักหน่อยเนี่ยอู้ยังสวย
นี่พี่แพนดู
เพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้ขับนะเอ่อช่วงแต่ก่อนพี่แต่งสวยเฉยๆไปไปมามาได้แต่งแรงเฉยเลยโคตรงงอ่ะ
นี่นี่นี่ อันนี้คือทีเด็ด
อ่า
ใส่รองเท้าไว้ด้วย
นี่
อ่า
อาดิดาสของแท้
เท่จัด อ่ะ นี่โจ๊กนี่โจ๊กก็ใหม่ใหม่ทุกอย่าง
โชคเอียม
รออะไร
จัดจัดไปหน่อยได้พี่ พี่โต พี่ตะกล้อง
ไหนไหนไหน
โหซีส
โฆษณาอีกแล้ว
อัว จัว
ขายได้สักอันอย่างเอง
หายเยอะแล้วพี่
โอ้เก่งเว้ยเดี๋ยวพี่จะมีเสื้อทีมให้ด้วย เออเองจะไม่ได้ใส่อันนี้แล้วนะพี่จะบังคับให้เลยแบบว่าใครไม่ใส่มาโดนทำโทษ
สายชิวเลยเนี่ย ตอนไหนพี่ตอนงานคอนเทนต์บอก
ก็เดี๋ยวเป็นเสื้อร้านเลย เออเป็นเสื้อร้านแล้วก็ คือมีหลายแบบ อ่าซื้อมาให้ครบทุกวันเลยจันทร์อังคาร จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อ่าวันอาทิตย์ปิดร้านใช่ไหม
ใช่พี่
อ่าเราก็ใส่แค่จันทร์ถึงเสาร์ เออ แล้วนั่นแหละอ่ะเช็ดเลยเช็ดเลยเดี๋ยวของมาถึงเดี๋ยวพี่เอามาให้พวกเองดู
มันเป็น
มีแต่เท่ๆเลยเสื้อ
เสื้อเสื้ออะไรพี่
ใส่เหมือนกันเลยคือทั้งช็อปเลยมีพี่โอมพี่ปา พี่อาร์มพี่ออยไอแอดมินต้นแล้วก็เองแอดมินออยเออ
แล้วก็แอดมินแพม
ใช่ใส่หมดเลยรองเท้าพี่ซื้อให้ครบทุกคนเลย
ครับ
ร้านเราจะได้ดูแบบว่ามาตรฐานเนาะ
ใช่พี่แต่งตัวแบบ
เช็ดสีแดงก็ได้เหรอ
อะไรพี่
เช็ดสีแดงก็ได้เหรอ
ได้พี่เช็ดมั่วๆไม่นั่นเลย
อ่ะ เอาคือวางสัตว์
เช็ดได้พี่เช็ดได้
อ่ะ
เช็ดได้หมด แต่จริงมันเป็น น้ำยา ยางดำแท้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่า อ่ะเช็ดเช็ดเช็ดอันนี้ดิ
ใช่เช็ดเช็ดยางมาเลยโอ้โห
เช็ดยางสิเช็ดยางดูสิ
นี่พี่ อันนี้คือกันน้ำนะพี่
จริงเหรอ
ใช่พี่
แล้วเราถ้าเช็ดโลมันจะสวยไหมเนี่ย
มันก็เงาพี่ดูเนี่ย เงาปกติ
เอาฟิลคุยเองเลยบอก
เนี่ยนี่พี่นี่ ดูดูความสวยของมันพี่
เอาขึ้นเลยเนี่ย
อืม
เอ๊น้องมันต้องภูมิใจแน่เลยว่ะเอง
เอ้ย
คุณมีจัดให้เองเลย
แบบระดับระดับแบบระดับป๋ามีอะไรเงี้ย
อ่า เอออ่าเช็ดเช็ดไปเดี๋ยว เช็ดเสร็จอ่าเช็ดเสร็จเดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งเออมันจะสวยขนาดไหนพรุ่งนี้เราเตรียมส่งให้เขาแล้วเตรียมร้องไห้เลยเราแบบ
เดี๋ยว ใช่พี่ โอ้
สงสารมากเลยเนาะ
ใช่พี่ผมก็ดูรถพี่แฟนแต่ผมยังไม่มา
โอ้เออทำมาโคตรแพงไม่ขายดีกว่าว่ะพี่ว่า
ใช่พี่
<laughs> โอ้เสียเสีย
ต้องขายพี่เปลือง เสียดายตังค์พี่แล้วก็เสียดายเครื่องด้วย
โอ้ เนาะ
ใช่พี่
เอาจริงคืออันนี้ก็คือพูดตามตรงเลยใครที่เล่นรถเป็นเคยทำรถมาไม่มีล็อกราคานี่ มีเลย
พี่แฟนพี่แฟนขายเท่าไหร่นะพี่
ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวมีคนเสียใจ ก็นั่นแหละก็เรียมม่งๆเลยภาษาภาษาอีสานนะเรียมม่งๆเลย
อ๋อ
ถ้าภาษาไทยก็เงาวับใช่ไหมเงาวับวิบวับเลยวิบวับ
เดี๋ยววับ
เออเรียมวับนะ <laughs> ก็เอ้ย ก่อนที่น้องเขาจะตกลงนี้นะคะก็คุณแม่น้องก็ได้ถามว่า จะเอาจริงเหรอจะเอาอีหลีบอแบบประมาณเนี้ย
อืม
แบบคือคนแก่จะไม่จะแกก็จะไม่เข้าใจเนาะสไตล์สไตล์วัยรุ่นนะคะก็คือแต่บอกไว้ก่อนเลยคันนี้โคตรคุ้มหาซื้อไหนไม่ได้อีกแล้วแล้วถ้าเหมือนเด็กน้อยเนาะซื้อรถเดิมๆไปก็แต่งคือเก่า
อืม
แต่งเหมือนเดิมยังไม่เห็นใครไม่แต่งเลยที่ซื้อพวกอ่าเวฟพวกอะไรไปเนาะ
ตังค์ด้วย
คือเต็มทุกคันอะคือมันออกไปยังไม่ถึงไหนเลยมือหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ก็คือก็นั่นแหละก็เลยแนะนำว่าคันนี้โคตรคุ้มนะครับคุณแม่เออ นะแต่ก็แนะนำให้น้องอ่าขับเบาๆเพราะมันแรงมากขับเบาๆแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกเนาะ
ใช่
ตายพิการได้ถ้ามันมีหมวก
ใช่ก็นั่นแหละ อันนี้เราก็กำลังทำความสะอาดให้พรุ่งนี้ก็จะต้องเป็นการลาอย่าง เป็นทางการแล้ว แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะทำคลิปไปเยี่ยมก็ได้เผื่อเราคิดถึงเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้างเนาะแต่
จอดให้คิดที่ไก่มาขี้
โอ้โห
โอ้ยระดับนี้ไม่น่าจอด
เฮ้ยถ้าขี้ไก่ได้อยู่ต้องใช้น้ำยา
ซูเปอร์แบ็คเช็ดออกทุกคราบนะครับ
เออ <laughs> ขี้นกก็ออก
เอ๊ะต้องแถมให้น้องเขาใช่ไหมเอง
ไม่ต้องแถมพี่เปลืองไปซื้อเอง
อ๋อจะจะซื้อใช่ไหมต้องเชื่อเองด้วย
อืม
มาโทษซื้อรถถูกแล้วว่างั้นไอ้บุญมีบอกว่าซื้อรถถูกแล้วเนาะเออ
อืม น้ำยาก็ลดแล้วนะ
ใช่พี่
เออกำโอ้โคตรสวยเลยทีนี้ เฮ้ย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  สุดแล้วสุดแล้ว เอ้ยพอเช็ดแล้วมันมันสวยเว้ย
ใช่พี่
ดูครับความเงา
โอ้ความเงาแบบเงาแบบยังกับรถใหม่เลย
นะ แตกต่าง
เอ๊ะ มันมีมันแน่เว้ย
ตรงนี้ยังไม่ได้เช็ดอ่ะพี่ รูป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 นี่รูปแค่รูปนะ
ลุย โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บไว้ดีๆเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำการวิ่ง
ครับผม เก็บไว้อย่างสลมันโต แล้วมันโคตรแรง
เบรกอยู่ไหม
อยู่พี่เบรก
เอาธรรมดาเด้อ
เบรกหน้าหลังอยู่ไหม ในหน้า หน้าอยู่ไหม
ธรรมดาพอ
เบรกหลังอยู่
นะ
โอเค
ก็อันนี้เดี๋ยวให้คุณมีไปลองขับครั้งสุดท้ายนะคะ ลองไม่ต้องแรงเด้อคุณมีขี่ธรรมดาพอ แต่ดูรถด้วยดูรถด้วย
กีโอไม่ใช่เหรอพี่
อ่าขี่แล้วก็กลับมาคืนก็พอ พอได้มีคลิปไว้เก็บไว้เป็นอนุสรณ์เอา
โอ้ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มาก อ๋อลูกใหญ่สตาร์ทห้ามปิดพี่สตาร์ทอ่ะ
ยังคิดอยู่นะว่าพ่อแม่เขาจะให้ขับอยู่กี่วัน
เฮ้ย
มันรถ ถนนใหญ่
เอ้ยเสียงก็ยังพอนะไม่ถึง
เสียงพออยู่
นอกจากเราเบิ้ลแรงๆอ่ะเนาะมันจะแรง
ใช่ มันเป็นผ่าหมกมั้งอันนี้
มันก็ได้อยู่นี่มาใช่
ไม่ค่อยดัง
ยังคิดอยู่ว่านั่นแหละมันที่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่น้องจะให้น้องขี่กี่วัน
อ่า
แต่สำหรับเด็กอ่ะยังไงก็ชอบคือยังไงก็ชอบอ่ะพี่เห็นมาเยอะแล้ว คือมัน ลูกผู้ชายอ่ะเนาะยังก็เห็นน้อยมากที่ผู้ชายไม่ชอบขับรถซิ่ง น้อยมากๆเออ ก็นั่นแหละก็ตามนั่นแหละเราก็แค่เอ่อบอกลูกหลานเนาะให้ขับปลอดภัยระวังตัวด้วยแบบอย่าประมาท
อืม
ถ้าประมาทคือถ้าเราไปแข่งกันคือในสนามดีกว่านะคะอย่าอย่าเลยที่แบบนี้มันโอ้แค่นี้ก็ยังเสียวเลยนอกจากว่าถ้าไม่มีรถสวนมาจริงๆก็คือมันล้มแค่นั้นไม่เจ็บหรอกเออมันอาจจะถลอกอะไรมันไปบ้างแต่ถ้ามีรถสวนมานั่นแหละไม่รอดหรอก
ผมผมกับตำรวจเป็นเพื่อนกัน
นะ
ผมกับตำรวจเป็นเพื่อนกัน
โอ้โหเป็นเพื่อนกัน
มันเลยไม่จับ ยกยกเยี่ยม ออกมาได้เลยเพราะเป็นเพื่อนกันรู้จักกันมาสิบปีแล้วพี่
โอ้โห
ขนาดมันเพิ่งเข้าวงการแล้วเนี่ยมันห้าวขนาดนี้ <laughs> อ่ะรู้สึกไงรู้สึกไง
เบิ้ลใส่ไปทีนึง อ่ารู้สึก
ขี่รถมันแรงไหม
แรงพี่โอ้แบบเสียดายอะพี่ไม่ต้องขายพี่
เอ็งชอบคันนี้เลยเหรอ
ก็เสียดาย ใช่พี่
เอ็งชอบกว่าทุกคันในร้านเลยนะ
ใช่
เอาใจกันขนาดนั้น
อันนี้แบบ
เอาคันนี้ไปแข่งเลยไหมล่ะ
ทำเครื่องแผงพี่ลมแผง
เอ็งว่าคันนี้แข่งได้ไหม
ได้พี่เขาลง
เอ็งคิดว่าได้ที่หนึ่งไหมใจมันเอาทุกคันอ่ะ
ได้ที่สี่
มันจับคันไหนได้มันโอ้ย อันแหละเราต้องไปซ้อมที่มีใส่หมวกดีๆใส่นี่ดีๆเออมันอันตรายเองอาจถ้าเอง save ตัวเองดีๆเองอาจจะได้เป็นตัวแข่งระดับประเทศเลยนะครับผมเออแต่ถ้า เองประมาทสักหน่อยเนี่ยเองอาจจะได้ขับแค่รอบเดียว เด็กเขา เออ นั่นแหละคติประจำใจก็คืออย่าประมาท เวลาเราซ้อมต้องถนนต้องเป็นถนนส่วนตัวที่ไม่มีรถผ่าน อ่า มันจะแบบ เออมันมันจะไม่เจ็บขนาดนั้นหรอกเอง ชะลอก็คงชะลอไปกับถนนนั่นแหละเพราะผู้ชายขับรถมาน่าจะรู้วิธีล้มใช่ไหมปล่อยรถไปเลย
ไว้แล้วไปให้มันไหล
อ่า ไม่ใช่ว่ารถไปก็ไปกับรถเหมือนในคลิปอะข้ามข้ามรถอยู่นี่ไหม
อย่างนี้พี่
ก็น่าจะตกใจเนาะ
รถล้มไป
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่แพน ก็จะไปส่งรถที่อำเภอลำปลายมาศนะคะฝากติดตาม ฝากติดตามชมด้วยนะคะทุกคนไปนี่เราเป็นรถไปเกมที่นี่เดี๋ยวมันสกปรก อย่าลืมนะคะ ศูนย์รวมเกมออนไลน์ ครบวงจรที่นี่ที่เดียวเลย แอดไอวินมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ ใครที่ผิดหวังมาจากที่อื่นต้องจัดที่นี่เลย ยิ่งเล่นเยอะ ยิ่งได้เยอะ การันตีเรื่องการเงิน ไม่โกงล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ แอดไปเลยค่ะ แอดไอวินมีแอดนำหน้าด้วย